โอ้ย พุ่นน่ะ ไข่ปลานิลครับนี่ สวัสดีครับ มาเก็บไข่ปลานิลครับวันนี้ อันนี้บ่อขนาด 50 ตันนะครับ เราจะปล่อยพ่อแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ 30 ตัว แม่พันธุ์ 60 ตัวนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการเคาะปากปลานิล ใช่ล่ะ
ไข่มัน
ไข่ก็สิออกแบบนี้นะครับ
ออกแล้ว
ตัวเมียเนาะครับ ที่อมไข่ครับ สวิงกับติดตาห่างเทิง อันนี้ตาที่นะครับ ลูกปลานิล นี่นะครับ อันนี้สัปดาห์หนึ่งเนาะครับนี่ ก็สิเก็บเทื่อหนึ่งนะครับ สัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็สิเวียนมา
โอ้ น้ำมันขึ้นไปก่อน
เจ้าก็สิแยกไว้ขึ้นแล้วครับ
ตัว คุณ
เก็บไปเรื่อยๆ ครับ
ไปเลยสิ ที่งานในตัว คือบ่รู้ก็รอดที่งานในตัว ที่งานตัวคือแบบ
ว่าจะเป็นตัดผม
ไข่แต่ละสเต็ปก็จะแยกกันจังซี่เนาะครับ นี่ก็สิเก็บสัปดาห์ละเทื่อนะครับ เปลี่ยนไปตามบ่อ ตัวเมียก็สิปล่อยอยู่ 60 ตัวเนาะครับ ตัวผู้ 30 ก็ 2 1 นะครับ ตัวเมียสองตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งเนาะครับ ในบ่อนะครับ บ่อขนาด 50 ตัน
ว่างไข่อยู่ก่อน ตักบ่ทันว่างไข่เนี่ย แล่นโจกโจก ตักบ่ทันว่างไข่
อันนี้ไข่ยังอ่อนนะครับ ก็สิแยกแต่ละขนาดเนาะครับ จากนั้นก็สิไปใส่กรวยเพาะฟักเนาะครับ พอเก็บแล้วครับ แยกขนาดไข่ไว้แต่ละสเต็ป แต่ละขนาดเนาะครับ เพื่อต่อไปก็สิลงบ่อดินนะครับ อนุบาลในบ่อดิน แยกก็สิแยกเฮ็ดปลาหมันต่างหากเนาะครับ ปลาหมันก็สิเฮ็ดเป็นแปลงเพศเนาะครับ ให้ฮอร์โมนต่อไปนะครับ ใส่ในถาดเดียวกันเนาะครับ ไข่ถ้าสเต็ปเดียวกัน ถ้าคนละสเต็ปก็สิแยกกันเนาะครับ เพิ่นก็สิเปิดน้ำแบบนี้เนาะครับ เพื่อการจัดการมันง่ายขึ้นเนาะครับ ลดน้ำลงประมาณนี้เนาะครับ
ใกล้ๆ เดี๋ยว
นะครับ
ปาก
ผมไข่จั่งซี้นะครับปลา ไข่อ่อนนะครับ นะครับ ไข่แต่ละสเต็ปก็จะแยกกันไว้จั่งซี้เนาะครับ หลังจากเก็บแล้วก็สิไปเวียนไว้เนาะครับ เวียนใส่ถ้วยเพาะฟักไว้ครับ รอเป็นโตพู้นล่ะครับ จั่งค่อยสิลงบ่อดินนะครับ หรือว่าไปทำเป็นปลานิลแปลงเพศต่อไปเนาะครับ ถ้าเป็นปลานิลแปลงเพศก็จะให้ฮอร์โมนอยู่ 21 มื้อเนาะครับ ก็จั่งสิครบโดสเนาะครับ แล้วก็สิขายเป็นปลานิลแปลงเพศเนาะครับ ถ้าปลานิลแปลงเพศก็สิขายอยู่ตัวละ 30 ตังค์เนาะครับ ถ้าเป็นปลานิลธรรมดาก็สิขายตัวละ 15 ตังค์เนาะครับ ขนาด 2-3 เซนนะครับ หรือขนาดเท่าใบมะขามนี่แหละครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับ